สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นคลิปของโรงเพาะต้นกล้าดาวเรือง เกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าดาวเรืองสายพันธุ์ดีนะครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ วันนี้ผม ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับสำหรับแปลงต้นกล้าดาวเรืองของเรานะครับซึ่งผมปลูกไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นนะครับ แบ่งเป็นสองฟากนะครับ ตอนนี้ต้นกล้าของเรานะครับเมื่อ อี พี ที่แล้วอายุประมาณ สิบสอง สิบสาม วันนะครับวันนี้ อายุ สิบหก วันนะครับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด วันตามลำดับนะครับ ที่ผมบอกไว้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับเป็นสูตร สิบห้า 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 ครับสูตรเสมอนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เราใส่ปุ๋ยนะครับครั้งละ เอ่อหนึ่งช้อนชาแต่การที่เราตักหนึ่งไอเอาช้อนชามาตักนี่มันจะดูรู้สึก มันช้าครับผมก็เลยให้ เออน้องเอาเป็นช้อนโต๊ะแต่ว่าเรา ตัด ตักช้อนโต๊ะเพียงเล็กน้อยนะครับ นะครับเอาดูครับดูวิธีการตักนะครับจากช้อนโต๊ะของเรานะครับเนี่ยครับ คือเราลองตวงดูว่าระหว่างช้อนโต๊ะกับช้อนชานี่มันมันลักษณะแค่ไหน ห่างจากต้นนะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับแล้วก็กลบดินเนี่ยครับง่ายๆครับไม่ได้มีวิธีการที่ยุ่งยากอะไรเลย หลังจากที่เราใส่นะครับใส่ข้างโคนต้นนะครับให้รอบเลยนะครับใส่ทุกต้นไปเลยนะครับใส่ทุกต้น อย่าไปใส่ใกล้ต้นให้มากเกินไปในระหว่างที่ท่านเดินใส่นะครับอะไรที่เป็นวัชพืช นี่ครับก็คือการทำงานมันต้องรวบรวบคู่กันไป เห็นวัชพืชหรือเห็นอะไรที่มันรู้สึกมันมันแปลกตามันมันรกของเราครับรกออกมาครับ อย่าให้การทำงานนี้มันเสียเปล่านะครับเห็นไหมครับ อะไรที่มันไม่ดีก็เอามันออกมาจากร่องจากสวนสังเกตว่าหญ้าที่สวนผมนี่จะค่อนข้างน้อยหรืออาจจะแทบจะไม่มีเลย มีก็คือว่าที่ท่านเห็นต้นใหญ่ๆครับไม่ใช่ว่ามันผ่านตาเราไปหลายวันนะครับเนี่ยแค่สองหรือว่าสามวันที่เราไม่ได้ดูเขาเนื่องจากว่าต้นเขามันฝังมันอยู่ในในดินอยู่แล้ว มีโอกาสเขา เขาฟื้นตัวได้เมื่อไหร่เขาโตเร็วเขาโตเร็วอยู่แล้วครับเรื่องของวัชพืชเนี่ยเพราะฉะนั้น ในระหว่างทางที่เรากบเดินทำงานกันอยู่เนี่ยเห็นอะไรที่มันผิดตานะครับ ถอนออกมาเลยเนี่ยครับผมจะเน้นให้ลูกน้องทำอย่างนี้ตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามีหนอนไหม ใบเรามีผิดสังเกตอะไรไหมมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมมี ต้องรีบรายงานหรือ เอ่อ คนงานที่สวนผมนี่ก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับเขาจะรู้ว่าต้นมันเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไร บาถ้าผมอยู่ที่สวนนี้ก็จะไปปรึกษาผมเล็กน้อยแต่ถ้าผมไม่อยู่เขาอาจจะตัดสินใจเองว่าจะใช้ยาตัวไหนฉีดทำอะไรต่อไปนะครับ วันนี้นะครับจริงๆผมจะให้ใส่ทั้งแปลงแหละแต่เรามาทำคลิปนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ย แล้วเรากบแค่เล็กน้อยอย่างนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะให้น้องเขาปั่นดินอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นการกบโคนปั่นดินอีกหนึ่งรอบ ฝนมันไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าดินตอนนี้คือมันค่อนข้างซุย การกบโคนเนี่ยด้วยเครื่องกบโคนเนี่ยมันจะทำให้ทำงานง่ายเพราะฉะนั้น ผมจะให้เขากบโคนไปอีกสักรอบนึง ก่อนที่ฝนมันจะตกลงมาถ้าฝนเขาตกลงมานี่ดินเขา เอ่อเปียกดินเขาฉ่ำน้ำเนี่ยเวลาเรากบโคนเนี่ย ดินเขาจะดีดมาค่อนข้างยากและอย่างเป็นการ ดายหญ้าไปในตัวครับเครื่องกบโคนนี่มีข้อดีคือเป็นการดายหญ้าไปในตัวนะครับ ก็จะให้เขา ใส่ใน เอ่อฝั่งทางนี้เป็นการทำคลิปแต่จริงๆแล้วก็คือทำทั้งแปลงนะครับ อันนี้ผมมาสาธิตให้ทุกท่านได้ดูว่า กบโคนยิ่งบ่อยครับกบโคนยิ่งบ่อยยิ่งทำให้ต้นมันโตเร็ว แล้ว สังเกตครับว่าต้นอยู่ด้านล่างนู้นเห็นครับมีคนงานหญิง นั่นคือเขากำลังเด็ดยอดอยู่ การเด็ดยอดนี่ไม่จำเป็นต้องเด็ดพร้อมกันทั้งทั้งหมดนะครับเราดูจากสภาพต้นดูจากลักษณะต้น แล้วเราก็จำลักษณะของ ของ ของเราว่าเออเราเด็ดถึงตรงนี้เด็ดถึงตรงนี้ต้นไหนที่เรายังไม่เด็ดแต่พยายามเด็ดให้มันครบทั้งร่องนะครับเพราะว่า <coughs> เราจะมาจำเป็น ต้นนี้ไม่เด็ดต้นนั้นไม่เด็ดเป็นร่องนี่จะจำยาก ไม่ใช่ว่าแต่ว่าถ้าเด็ด ทั้งร่องหมดแล้วร่องต่อไปเรายังไม่เด็ดเรายังจะจำง่าย นะครับใช้เครื่องกบโคนปั่นแต่ว่ารอบนี้ผมจะให้เขา กินกินแค่นิดเดียวเราพยายามตั้งใบครับให้เขากินดินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับให้เขากินดินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็เป็นการช่วย กบปุ๋ยไปในตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกบปุ๋ยไปในตัวอีกสักครั้งหนึ่ง จากนั้นแล้วก็ ปล่อยน้ำเลยนะครับปล่อยน้ำเลยนะครับปล่อยน้ำเลย การกบโคนยิ่งบ่อยยิ่งดีนะครับ ถ้าสามารถทำได้อาทิตย์ละครั้งนะครับโอ้โหผมว่ายิ่งทำให้ต้นมันโตเร็วเพียงแต่ว่าการปรับ ฐาน ใบเนี่ย พยายามให้เขาปั่นน้อยๆนะครับพยายามปั่นน้อยๆ เพราะว่าต้นเรามันถูกกลบไปหลายครั้งแล้วนะครับ จากนั้นก็จะให้น้องเขา ดึงสายยางขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเรากบไปเนี่ยสายยางบางอันเนี่ยเขาจะจมดินอย่างนี้นะครับ ผมจะเอามือเนี่ยครับเขี่ยสายยางออกมานะครับ บริเวณไหนที่มันเป็นรูน้ำนี่เราพยายาม ขยับเขาหน่อย แล้วก็ในขณะที่เราขยับสายนี่พยายามเปิดน้ำครับเพราะเราจะได้มองเห็นจุดว่าน้ำมันไหลออกหรือไม่ไหลออกนะครับ ผมใช้ สายน้ำหยดนี่ชุดนี้มันจะมีคือบางช่วงที่เราหาซื้อไม่ได้คือยี่สิบเซนกับสามสิบเซนพยายามระดับสอง สอง สองตัวนี้ครับ ของผมจะใช้อยู่ยี่สิบเซน ยิ่งถี่มากก็ยิ่งดีครับ อยู่ที่ระบบน้ำของเราเอาละครับเป็นการปั่นดินไปหนึ่งรอบอันนี้เป็นการสาธิตนะครับเพื่อว่าผมมาทำคลิปแต่จริงๆแล้วเขาก็จะทำทั้งแปลงให้มันเป็นระบบนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เอ่อใส่ปุ๋ยครั้งแรกนี่ผมจะใส่ผมจะดูสภาวะต้นนะครับแต่ส่วนมากผมจะใส่อายุประมาณแปดวันถึงสิบวันนั่นคือใส่ครั้งแรกใส่ครั้งที่สองก็คือ อายุประมาณสิบหกวันถึงสิบแปดวันนะครับซึ่งก็คือช่วงนี้ครับสิบหกถึงสิบแปดวันผมใส่ครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับ บางคนมาสอบถามผมนะครับเกี่ยวกับเออเฮียใส่ยูเรียไหม ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าส่วนมากครั้งแรกเลยผมจะใส่แค่สิบห้าอย่างเดียวแต่การใส่ปุ๋ยยูเรียนี่ก็คือดูจากสภาพต้นครับถ้าต้นเรามันอ่อนแอครับเอ๊ะดูแล้วมันไม่พุ่งเลยมันไม่โตเลย มันคือหนึ่งอาจจะเกิดที่สภาพอากาศนะครับ ความแห้งแล้งนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับต้นมันจะโตช้ามากต้นเขาจะเล็กอันนั้นผมอาจจะกระตุ้นด้วยยูเรียนะครับ สูตรสี่หกศูนย์ศูนย์นี่ก็คือผมจะใส่แต่ว่าจะใส่เพียงเล็กน้อย จากช้อนที่ผมแสดงให้ท่านดูนี่ก็คือจับเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ด้วยการใช้อัตราส่วนนะครับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านะครับหนึ่งกิโลผมใส่ยูเรียเพียงแค่สามขีดเท่านั้นนะครับ ผสมกันไปให้คลุกเคล้ากันไปให้ทั่วตั้งแต่อยู่ในถังที่เรากำลังจะตักแล้วนะครับ ผสมเข้าไปการใส่ยูเรียก็ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าไปทำเป็นเล่นนะครับ ต้องใส่ด้วยคือต้องมีช้อนต่างหากอย่างที่ผมให้ให้ให้น้องเขาทำเมื่อสักครู่นี้ครับ ทำลักษณะแบบนั้นครับอย่าไปเอามือเราเนี่ยไปสัมผัสกับต้นสัมผัสกับใบเด็ดขาดนะครับเพราะว่ายูเรียนี่ปุ๋ยเขาค่อนข้างแรงแล้วอย่าลืมครับพอทำเสร็จก็รีบกลบโคนทันทีแล้วก็รีบปล่อยน้ำทันทีนะครับมันจะได้ผลค่อนข้างมากเลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู แปลงด้านล่างที่ ผ่านมาหลายวันนะครับแต่ว่าการเด็ดยอดมันยังไม่เสร็จเนื่องจากว่าแปลงอยู่ด้านล่างนี้เราปลูกหลังสุดครับแล้วก็ต้นเขาจะโตช้ากว่าเพื่อนคือปลูกไปเรื่อยๆครับเราก็ไม่ได้ว่า จะต้องเสร็จภายใน สองสาม วันนี้ส่วนส่วนมาก บ้านไหนครับที่ปลูกเอง ปลูกด้วยตัวเองครับทำเพียงทำสองคนภายในครัวเรือนปลูก สองพัน ต้น สามพัน ต้นหรือว่าน้อยกว่า วันหนึ่งปลูกไม่เสร็จสองวันปลูกไม่เสร็จสามวันปลูกไม่เสร็จก็ปลูกไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนที่แปลงผมนี่ครับ คือ เราก็จะทำการปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นี่เวลามืออาชีพเวลาเขาเด็ดยอดนี่เขาจะไม่มามองอย่างที่ผมสาธิตให้ท่านดูคือเขาดูปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าจุดจุดตรงไหนครับที่เขาจะเด็ดยอด การเด็ดยอดเสร็จปุ๊บก็นี่ครับต้องหาถังนะครับแล้วก็พยายาม เก็บตัวนั้น ไปทิ้งเลยบางคนก็อาจจะเอาไปแซมเป็นการต่อยอดได้แต่ผมยังแนะนำว่า มันมันไม่ค่อยดี นี่ครับการเด็ดยอดตอนเช้าๆนะครับสังเกตว่าจะได้ยินเสียงที่ชัดเจน เนี่ยครับพอเป็นมืออาชีพแล้วนี่เขาจะรู้ว่าจะเด็ดตรงไหนครับเวลาเราเด็ดเนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งแปลงเนี่ย ถ้าเราเราอย่าไปเว้นอย่างบางคนนี่ครับอย่างต้นเล็กต้นนี้ที่น้องเขาเด็ดไปเมื่อสักครู่นี้บางคนไปเว้นแล้วท่านจะจำได้หรือครับว่ามันอยู่ตรงล็อกไหนเนื่องจากว่าแปลงเราค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาจะเด็ดเนี่ยผมจึงแนะนำว่าเด็ดก็เด็ดให้มันทั้งแปลงไปเลย เด็ดให้มันทั้งแปลงไปเลย เด็ดให้มันไม่ใช่เด็ดทั้งแปลงเด็ดทั้งล็อกไปเลยเด็ดทั้งร่องเนี่ยครับเด็ดตรงไหนก็ต้องเด็ดทั้งร่อง ถ้าเราไม่เด็ดก็คือเว้นไว้ทั้งร่องไปเลยแต่เราดูลักษณะต้นเรามันสมควรเด็ดแล้วเราลุยเลย ต้นผมเนี่ยค่อนข้างโตมากนะครับต้นค่อนข้างโตมาก อยู่ที่การบำรุงรักษาของเราด้วยครับบางคนถามผมว่าเอ๊ะเฮียของเฮียทำไมต้นมันโตจังอายุเท่านั้นเท่านี้ของหนูปลูกไปทำไมมันต้นยังไม่เล็กเลยผมก็บอกว่านี่มันอยู่ที่เทคนิคการดูแลนะครับ ถ้าเราไปจิ้มลงดิน รดน้ำก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอ ปุ๋ยยาไม่ใส่ไม่ฉีด โอกาสที่เขาจะโตได้ขนาดที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างยาก นอกจากดินของท่านนี่จะเป็นดินที่ค่อนข้างดีจริงๆ ซึ่ง ตรงบริเวณที่ผมปลูกตรงนี้นะครับเป็นดินใหม่ แล้วเราโชคดีนะครับที่เราเลือกทำเลตรงนี้ก็คือดินเขาค่อนข้างดีมาก มีความซุยครับร่วนดำไม่มีหินเลย บริเวณนี้ผมค่อนข้างโชคดีคือดินเขาไม่มีหินปนเลยนะครับความร้อนมันจึงไม่ค่อยมี เวลารดน้ำไปเนี่ยครับ ความชุ่มนี่มันจะอยู่ดินเขาจะดินร่วนแต่มีความเป็น ดินเหนียวด้วยลักษณะดินลักษณะนี้ครับ ต้นไม้จะชอบมากคือเขาอุ้มน้ำ แต่น้ำเขาจะไม่ขังนะครับคือเขาจะอุ้มน้ำไว้ใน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 ตัวดินเขา ค่อนข้างจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา หน้าดินดูอาจจะแห้งแต่แต่ขุดลงไปแค่นิดเดียวครับขุดลงไปนิดเดียวนี่โอ้โหความชุ่มชื้นมาเลยหน้าดินที่เขาแห้งก็เกิดจาก เออแดดเนี่ยครับพอแดดท่านก็ทราบอยู่ว่าแดดมันแรงมากครับแดดมันแรงมากเพราะฉะนั้น ผมก็โชคดีครับได้มาเลือกทำเลบริเวณนี้ครับผมอยู่ที่ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอปากช่องกับอำเภอลำพญากลางนะครับแต่ผมจะบอกว่าผมอยู่อำเภอปากช่องเสมอครับเนื่องจากโรงเพาะเก่าเรานี่ อยู่ที่อำเภอปากช่องผมย้ายมาอยู่ที่เขตนี้ครับห่างจากบริเวณเดิมก็ประมาณยี่สิบกิโลครับ แต่ถ้าเรามาจะขึ้นมาที่โรงเพาะผมนี่จะขึ้นมาทางอำเภอปากช่องจะสะดวกกว่านะครับแต่จริงๆแล้ว ตัว โรงเพาะเรานี่ขึ้นกับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ หลายท่านถามผมผมจะบอกผมอยู่ปากช่องผมอยู่ปากช่องเนื่องจากว่าทางขึ้นเนี่ยเขาขึ้นที่อำเภอปากช่อง เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอปากช่องกับอำเภอลำพญากลางซึ่ง ออกไปจากสวนผมนี่ไม่ถึงหนึ่งกิโลครับข้ามสะพานปุ๊บเป็นอำเภอปากช่องเลยเพราะฉะนั้นเราอยู่เขตรอยต่อ ที่ผมมาทำโรงเพาะที่นี่ครับอากาศ ดีมากๆเลยนะครับเป็นชีวิตที่ ตื่นเช้ามาแล้วก็สดชื่นแจ่มใสนะครับ อยู่กับคน บ้านนอกบ้านนาอย่างเรานี่ก็หากินง่ายครับอะไรก็รับประทานได้ อีกประมาณไม่ ไม่นานครับเดี๋ยวผมจะเปิดโรงเพาะอย่างสมบูรณ์แบบอีกไม่นานครับผมให้ท่านเห็นแบบ แวบๆนะครับ นะครับ เพ <coughs> ราะว่า เราก็ทำออฟฟิศเล็กๆนะครับเอาไว้ ต้อนรับนะครับ สำหรับลูกค้าหรือว่าท่านเกษตรกรนะครับที่ต้องการมาเรียนรู้ กับการปลูกดาวเรืองนะครับ ต้องการซื้อต้นกล้า ซึ่งเรามีโรงเพาะใหญ่ๆอยู่สองโรงครับคอย บริการท่านอยู่นะครับมีฮอร์โมนพืชต่างๆนะครับเมื่อท่านมาถึงที่นี่ท่านจะได้รับความรู้กลับไปอย่างแน่นอนครับ ถ้าเจอผมก็จะได้พูดคุยพบปะกับผมนะครับ มาเลยแต่ถ้าผมบังเอิญผมไม่อยู่ก็จะมีทีมงาน ของผมอยู่แต่ให้แน่ๆครับให้ดีๆครับอยากจะมาลงเพาะผมอยากจะมาเยี่ยมอยากจะมาดูวิธีการปลูกดาวเรืองอะไรอย่างนี้ครับก็โทรศัพท์หาผมก่อนนะครับ นัดกันไว้รับรองว่าท่านได้เจอผมอย่างแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าผมสำคัญหรืออะไรหรอกแต่ว่าบางคนก็คือถ้าไม่เจอผมนี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันอยากจะถามผมโดยตรงว่าปลูกแบบนี้แล้วเป็นยังไงสายพันธุ์เป็นยังไงนี่ก็ ถ้าถ้าผมอยู่นี่ก็จะได้รับ คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าว่า ทีมงานอยู่นี่บางทีก็มันอยู่กันไม่ครบครับเพราะว่าถ้าผมไม่อยู่ส่วนมากทีมงานก็จะออกไปพร้อมผมนี่แหละนะครับผม เอาละครับ จากนี้ไป ก็ยังต้องฉีดยาบำรุงตัวเดิมนะครับที่เรายังใช้อยู่เป็นผมเรียกเขาว่าเป็นชุดมือใหม่หรือว่าชุดเริ่มต้นนะครับ อายุจนเราจะฉีดชุดนี้จนกว่าอายุจะครบสามสิบวันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ ตอนนี้ใส่ครบสามตัวเลยแล้วก็ผสมยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อความสมบูรณ์เลยหนึ่งคือเพียวหนึ่งนะครับ สองแคลเซียมโบรอน สามก็คือเมอร์แพนนะครับ สี่ผสมยาฆ่าแมลงอีไมเดอร์ที่ผมแถมไปให้นะครับในชุดนี้ผมแถมไปให้ แล้วพิเศษครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงกำลังจะเปิดโรงเพาะ ต้นกล้าเกษตรล่ำซำของเรานะครับผมแถมไปอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือ ยาจับใบเนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีฝนประปรายลงมานะครับเป็นยาจับใบผมแถมไปให้อีกหนึ่งขวดทั้งหมดเป็นห้าอย่างเลยท่านผสมพร้อมกันให้หมดเลยนะครับทั้งห้าอย่างเลยนะครับ เพียวหนึ่งใช้ยี่สิบซีซีนะครับแคลเซียมโบรอนใช้ยี่สิบซีซีเมอร์แพนสองช้อนโต๊ะนะครับ ยาจับใบสิบซีซีเท่านั้นอีเมเดอร์ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะครับผสมได้เข้าไปเพาะฉีดพร้อมกันเลย ฉีดทุกๆสามหรือห้าวันนะครับท่านผู้ใดมีอยากจะฉีดสามวันก็ได้หรือห้าวันก็ได้ ครับแล้วแต่สภาพของต้นเราอย่างต้นผมนี่มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากแล้วผมจะฉีดห่างกันหน่อยครับห้าวันแต่ถ้าต้นของผู้ใดครับฉีดช้าหรือก่อนอันนี้ยังไม่เคยใช้เลยยังไม่เคยได้ฉีดเลย ก็เปลี่ยนนะครับมาฉีดสามวันครั้งสัก สองสาม ครั้งก่อนแล้วก็ต่อไปก็ปรับมาเป็นฉีดทุกๆห้าวันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจต้นเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าครับที่เราเด็ดยอดไปเมื่อ ตั้งแต่เขาอายุสิบสองวันผ่านมา สามสี่ วันแล้วเขาเริ่มมี ปฏิกิริยาอย่างไรนะครับว่า เขาเริ่มแตก ยอดใหม่หรือยังนะครับเริ่มแตกยอดใหม่หรือยังเย็นนี้ ชุดที่ผมกล่าวท่านเบื้องต้นนี้ก็จะฉีดในเย็นนี้ครับฉีดยานะครับพยายามฉีดตอนเย็นให้จะดีที่สุดนะครับพยายามฉีดตอนเย็นจะดีที่สุด เพราะว่าพอเราฉีดเนี่ยครับนี่ผมมาทำคลิปแต่เช้าเลยครับ เริ่มคลิปเนี่ยยังไม่ถึงโมงนึงแต่ตอนนี้โมงนิดๆปรากฏว่าแดดออกเริ่มจ้าแล้วเพราะเราไปฉีดยาตอนเช้านี่บางทีผมดูแล้วมันภาษาเราเรียกว่าแดดมันจะเลียนะครับแดดมาพอแดดมาเลียปุ๊บก็ เหมือนกับ เอ่อ ต้นกลายเป็นต้นไม้เรามันกินกินที่เราฉีดไปยังไม่ทันแดดมันกินไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสำรวจดูนะครับว่าเออเราเด็ดยอดไปแล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ท่านดูใกล้ๆเลยครับ อ๋อยังไม่ ยังไม่เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าหน่อนี้ที่เขาขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับนี่ครับมีสองหน่อเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาใหม่แล้วสองหน่อฮะ ดูอันนี้บ้างอันนี้ก็เหมือนกันครับขึ้นมาใหม่สองหน่อแล้วเนี่ยอันนี้สามหน่อเลยซ้ำนะครับ สังเกตดีๆคือหนึ่งนะครับสองแล้วก็มีเล็กๆอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ จากที่เราเด็ดไปสองตอนนี้มันขึ้นมาเป็นสามแล้ว หนึ่งยอดนี่จะสามารถแตกได้ถึง เอ่อสี่นะครับแล้วพอแทงขึ้นไปแล้วเขาก็จะแตกไปอีกสี่นะครับเพราะฉะนั้น จะทำให้ค่อนข้างที่จะพุ่งมากเนี่ยครับนี่ยอดใหม่เห็นเห็นครับต้นนี้เนี่ยครับหนึ่งนี่ครับสองเห็นเห็นเลยครับเนี่ยแตกมาแล้วครับสอง แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกจากส่วนนี้อีกนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกก็จะมองไม่ค่อยชัดนี่ครับเห็นไหมครับการเด็ดยอดก็จะดีอย่างนี้นะครับทุกต้นครับท่านสังเกตดูเดี๋ยวผมจะ อ่ะจะแหวะอันนี้ดูนี่ครับนี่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 ชัดเจนอันนี้อันนี้ก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หนึ่งนี่ครับอันนี้ก็สองนี่ครับ นี่ครับคือข้อดีของการเด็ดยอด คือทำให้มัน เพิ่ม เพิ่มกิ่งเพิ่มก้านพอเขาโตขึ้นมานี่เขาจะพอเขาโตขึ้นมาระดับหนึ่งเขาก็จะเพิ่มต้นจะเริ่มเป็นทรงเป็นพุ่ม จะไม่ตรงชะลูดขึ้นไปเลยครับจะไม่ตรงชะลูดขึ้นไป จะไม่ชี้โดชี้เดครับ ขอให้เราเด็ดยอดให้ถูกจุดที่ผมอธิบายให้ฟังอย่าไปขีบเขาเล็กๆชื่อเสียดาย พอเสียดายไปขีบเขาเล็กๆไม่ใช่ครับ ต่อให้ข้างบนมันจะเหลือเยอะมันจะใหญ่ยังไงก็ช่างจุดที่เราจะเด็ดต้องเป็นจุดนี้เท่านั้นนะครับที่ผมดู ย้อนหลังกลับไปดูคลิปที่แล้วครับวิธีการเด็ดยอดว่ายังไงสำหรับวันนี้ น้องเขาก็เด็ดไปเดี๋ยวผม ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า เศษของเขาเนี่ยก็เยอะนะครับเศษก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เสียดายตรงนี้ เราเอาส่วนที่เยอะของเราไว้ก่อนนะครับเอาส่วนที่เยอะของเราไว้ก่อน ติดตามไปเรื่อยๆนะครับอีกประมาณผมว่าไม่เกินหนึ่งเดือนครับจะได้เริ่ม เห็นดอกแล้วล่ะ ครับประมาณสี่สิบห้าวันนี่เห็นดอก ฤดูฝนนี่อายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วันนะครับจากวันที่เราลงดินเนี่ย จะได้เก็บดอกนะครับผมจะได้เก็บดอกชุดนี้ก็ น่าจะออก ทันเข้าพรรษาพอดีครับ ช่วงนี้ราคาดาวก็ค่อนข้างแรงครับราคาค่อนข้างดีมาก เนื่องจากสภาวะอากาศที่ผ่านมาครับเขาร้อนมากแล้วก็คนก็ปลูกน้อยเนื่องจากหนึ่ง กลัวตอนที่ตลาดมันตายครับ เมื่อตอนประมาณสัก สองเดือนที่ผ่านมานี่คือช่วงก่อนสงกรานต์นี่ ราคาดาวมันก็ไม่ค่อยดี พอราคาดาวไม่ดีปุ๊บก็ พอราคาดาวไม่ดีปุ๊บรู้สึกรู้สึกว่าเออ ปลูกไปเดี๋ยวมันจะถูกหรือยังไงนะครับแต่พอไม่ พอคนเขาไม่ปลูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหราคาดาวก็พุ่งขึ้นมาผมบอกว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยครับต้องปลูกสม่ำเสมอครับเดือนละหนึ่งรอบ อย่าไปรอว่าเออเก็บดอกหมดก่อนแล้วค่อยปลูกรุ่นใหม่อันนั้นทำให้เราหนึ่ง สูญเสียเอ่อ ช่วงที่ ดอกมันไม่เขาเรียกว่าดอกไม่ต่อเนื่องแต่ถ้าเราปลูกเดือนละครั้งนะครับ รุ่นแรกดอกใหญ่ รุ่นสอง กำลังจะกำลังจะติดตุ่มแต่พอรุ่นแรก ดอกเริ่มเป็นดอกเล็ก ไอ้รุ่นสองที่เริ่มติดตุ่มกลายเป็นดอกใหญ่เราได้ตัดเห็นไหมครับเราจะมีดอกใหญ่ดอกเล็กปนกันถ้าสามารถปลูกได้ถึงสามรุ่นนะครับ ภายใน เอ่อหนึ่งล็อกนี่จะเป็นการดีมากจะมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการปลูกดาวเรืองนะครับปลูกให้หมุนเวียนตลอดเวลาครับ รับรองว่าท่านจะมีรายได้ ปลูก หนึ่งพัน ต้นเนี่ยมีรายได้ต่อวันเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อวันเลยนะครับ หนึ่งพัน บาททำกันสองคนเนี่ยครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ ไม่ได้ว่าต้องใช้เวลาในการทำทั้งวันเราสามารถเป็นอาชีพเสริม ส่วนเวลาที่เหลือแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอาจจะปลูกพืชอย่างอื่น แซม แต่ถ้าท่านปลูกสักประมาณสัก สองพัน หรือ สองพัน ต้นนะครับหรือ สามพัน ต้นเนี่ยทำกันประมาณสองหรือสามคนเนี่ย ทำทั้งวันเลยแล้วก็ทำให้ครบสามรุ่นเนี่ยงานท่านจะมีทุกวันงานจะมีทั้งวัน แล้วก็จะมีรายได้ทุกวันเลย หนึ่งพัน ต้นมีรายได้ หนึ่งพัน บาทต่อวันเพราะนั้น สามพัน ต้นก็จะมีรายได้ สามพัน บาท อันนี้ผมบอกว่าคืออย่างน้อยนะครับ สำหรับเกษตรกรเรานะครับอยู่บ้านนอกแบบนี้ครับด้วยสภาวะแบบนี้ก็วันละเท่านี้เราก็ดีใจมาก เอออันนี้ผมก็ จะขอบอกอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ใดครับที่มีความข้องใจว่าต้นท่านเป็นอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นข้อแรกเลยครับอย่าถอนออกมาอย่าถอนแล้วเอาไปถ่ายในบ้านไม่ใช่ครับ เอากล้องถ่ายรูปครับ ถ่ายที่ต้นท่านให้ผมแบบนี้ถ้าท่านมีโรคอะไรก็ให้ผมเห็นลักษณะตั้งแต่อยู่ในต้น ถ่ายหนึ่ง ถ่ายจากด้านบนลักษณะแบบนี้ครับสอง ถ่ายจากด้านล่างสามคือถ่ายต้นให้ให้หมดอย่างนี้นะครับ ถ่ายสามลักษณะนะครับหนึ่งถ่ายจากด้านบน สองถ่ายจากด้านล่างสามก็คือถ่ายทั้งต้นอย่างนี้นะครับ ถ่ายให้ชัดๆครับเลือกรูปที่ชัดที่สุดให้ผมดูถ่ายทั้งแปลง ประการที่สี่คือถ่ายทั้งแปลงถ่ายรูปโดยรวมนะครับ อย่าเด็ดออกมาลักษณะแบบนี้ครับอย่าเด็ดออกมาแบบนี้แล้วก็มาถ่ายให้ผมดู ถ่ายต้นที่มันมีอาการนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดว่ามันเป็นเยอะไหมหรือว่าเป็นน้อยถ้าท่านเด็ดออกมานี่ครับน้องเขาเพิ่งเด็ดยอดออกมาไม่ถึง สิบนาทีสังเกตว่าใบเหี่ยวแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลา ท่านเด็ดออกมาถือว่าถอนออกมาจากต้น แล้วไปถ่ายรูปในบ้านส่งให้ผมดูเพราะฉะนั้นผมดูไม่ออกเนื่องจากว่าต้นเขาเหี่ยวแล้วผมก็เลย ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไร ใบใบเขาไม่ได้กางให้ผมดูให้มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ให้ผมดูแล้วก็ เพื่อจะได้วินิจฉัยให้มันถูกต้องถ่ายที่ต้นเลย ถ่ายเสร็จแล้วท่านค่อยถอนออกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เวลาถ่ายขอให้ถ่ายในต้นนะครับ เอาละครับ ได้ประโยชน์ก็ไม่มากก็น้อยครับจากคลิปนี้ครับ ปลูกดาวเรืองมือใหม่สู่มืออาชีพเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วรอดูคลิปเรื่อยๆต่อไปครับ ว่า อี พี ที่เจ็ดเราจะทำอะไรต่อไปกับแปลงดาวเรืองนี้ดูต่อไปเรื่อยๆท่านจะปลูกดาวเรืองเก่งเลยนะครับ จากมือใหม่สู่มืออาชีพสมกับที่ปณิธานที่ผมตั้ง คลิปนี้เอาไว้นะครับถ้าผู้ใดยังข้องใจนะครับ ยังฟังแล้วก็ไม่เข้าใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าหรือ ถ้า add ไลน์หาผมได้จะเป็นการดีมากเลยนะครับ add add ไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดทำไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคล่องก็ให้ลูกหลานนะครับ ถามเขาแล้วครับให้เขา add ไลน์หาผม ให้เขาทำให้นะครับหรือว่าอาจจะใช้โทรศัพท์ของลูกหลานก็ได้นะครับ add ไลน์หาผมเนี่ยเขาจะทำคล่องกว่า ด้วยตัวนี้ครับ at นะครับตัว at ก่อนนะครับแล้วก็สี่ เก้า แปด N I B I Z ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ตั้งแต่ เช้า ถึงเย็นเลยนะครับ ดึกๆมืดๆก็ <laughs> ขอความกรุณาครับก็บางทีผมก็พักผ่อน ก็อาจจะไม่ได้ตอบ แต่เช้ามาผมจะดูทุกๆวันเลยครับตั้งแต่หกโมงเช้าพอผมตื่นมาผมจะเปิดดู คอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ข้อสงสัยของเกษตรกรทุกท่านนะครับจะพยายามตอบให้ เร็วที่สุดนะครับเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับแล้วก็จะมีแอดมินมาช่วยบ้างนิดหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านปลูกดาวแล้วได้ราคาดีๆกันทั่วหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ